พี่ปาล์มดุ
ฉันดุเหรอ ฉันชอบแบบ ฉันไม่ได้เป็นคนที่ดุแบบขึ้นเสียงใช่ปะแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า ถ้าใครมาซ้อมไม่ตรงเวลา ฉันจะพิมพ์ลงไปในไลน์กลุ่มแล้วลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ แล้วเขาก็จะแบบรู้สึกว่ามันน่ากลัวแหละ ถ้าพิมพ์เฉยๆอะมันจะไม่น่ากลัว ถ้าลงท้ายด้วยแบบ
แล้วพี่ปาล์มก็จะพูดว่าก็มันสะใจนี่
ค่ะ แล้วฉันกับเอมมี่ก็จะขำกันอะเพราะว่ารู้ว่าเราไม่ได้แบบดุขนาดนั้นไงแต่ว่าเราพิมพ์ลงกลุ่มเฉยๆ ตอนนั้นก็มีคนลืมของไว้ที่ เอ๊ะ ลืมน้ำป่ะหรืออะไรสักอย่างไว้ที่ห้องซ้อมเต้นอะแบบกินไม่หมดอะแล้วฉันกับเอมมี่ก็เลยเก็บไปทิ้ง แล้วแบบหนูก็เลยพิมพ์ไปว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อะไรเป็นของมีค่าอย่ากินทิ้งขว้างใช่ปะแล้วแบบพี่หนูขอโทษคือแบบฉันกับเอมมี่คือขำอะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเราไม่ได้โกรธน้องจริงๆเราเห็นว่ามันแบบลืมเราก็เก็บไปทิ้ง
แต่ลองอ่านดูพี่ปาล์มคือพิมพ์ดูโหดมากเลยนะ
ใช่ไหมเพราะถ้าแบบอ่านเฉยๆมันก็จะดูโหดมากแต่ว่าคือหนูไม่ได้แบบว่าดุน้องขนาดนั้นแต่แบบตลกอะ คือฉันกับเอมมี่คือนั่งขำ
พี่ปาล์มเป็นคนท
บอกว่าหนูพิมพ์ไป ว่าเนี่ยเอมมี่เก็บไปทิ้งให้ที่หลังอย่าทิ้งเอาไปทิ้งด้วยนะคะอย่าเป็นภาระให้กับคนอื่นอย่างเงี้ย
ำโอ้ย
ไม่แต่ว่าแล้วฉันก็พิมพ์ต่อไปว่า ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่คิดว่าน้องอ่ะจะกลัวจริงๆแบบซินดี้พิมพ์มาขอโทษค่ะของพี่มารีนพอดีหนูซ้อมอยู่เดี๋ยวเสร็จกินเสร็จแล้วพี่เขาว่าโอ๊ยไม่เป็นไรแล้วก็แบบฉันก็เลยถ่ายรูปเอมมี่ขำส่งไปอ่ะโอ้แล้วเอมมี่ก็ถ่ายรูปหนูอ่ะไม่แต่หนูไม่ได้ดูหนูพิมพ์ว่าหนูพิมพ์ต่อแบบเป็นเหมือนกลอนอ่ะคุณแบบว่าเป็นคนไทยที่แบบพิมพ์ยาวๆอ่ะแบบว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอะไรอย่างงี้อ๋อ น้องก็แต่แบบพอหนูเฉลยว่าหนูไม่ได้โกรธน้องก็ไม่ได้อะไรนะแล้วก็ส่งมีมแบบเยอะๆอะต่อกัน